ก็กราบสวัสดีกันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมไวมาสเตอร์นะครับเราเล่นเกม มายคราฟ กันนะครับ อ่ะอาม
ฮะ
มีอะไรจะบอก
อืม
ขอถึงไปถึงกองก่อนได้ได้ของเว้ย
ไป
ไปแล้วเว้ย
ดีแล้ว
โอ
เจอกูฆ่าแน่
้ ใคร
แรกว่ะ
มึงแลกกูไม่แลกนี่ว่า
ไม่ได้
เฮ้ย เอ อาร์ เอ็ม ไอ อาร์ แลกของว่ะ
เดี๋ยว
ได้เรียบร้อยแล้ว
ได้ไหน
ไปเนี่ยอ่ะ กูไปไปอีกหมู่บ้านหนึ่งดีกว่า ยังมีอีกหมู่บ้านหนึ่ง มีหีบแล้ว
ของหมดยังไง
หมดแล้วไปแล้ว
เออ
ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก่อน
มีเหรอ
เม ตามมา อ่า มันใส่ค่าแกะแม่งเลย
ไปไหนแล้วนะ
อ่ะมึงจับมา อยู่ไหนอะ หลงไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่ใช่ เนี่ยอยู่เนี่ยไปไหนมึงอะ ไหน ไปลงมึงก่อน เราอยู่อยู่ตรงนั้นมีสีไอ้สัตว์ เดี๋ยวดิมาดิ
เฮ้ยเสื้อผ้าแค่นั้นเหรอ
นะครับ อ่ะก็ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับ และระหว่างทางมาเจอลาด้วยนะผม ไออาร์ไม่ได้ของเลยสักชิ้นนะผม เดี๋ยวค้าเดี๋ยวค้าแกะก่อน
จะฆ่าตามล่าง
มาเลยมาเลยชุดเกาะเหล็กเต็มแล้วมั้ง วัว
ตามล่างเลย
วัวปะล่ะ โอ้ย เสียงรถแม่งโคตรดังนะครับขออภัยด้วย
เออดู มันเก็บข้าวไม้ครับตัดเลย
อืม ไป ตัดไม้กัน
ต้นไม้ทำไรป่าไม่ดี
ดี ทำให้โลกร้อน
อืม แต่เขาแคมป์ใครไม่รู้อะ
น้องกูนี่ไง น้องอาร์มนี่ไง
ถ้าใครเจอใครก็ได้
โอเคนะผม โอเค
หรอ แม่บอกให้
แป๊บนึงนะครับผม อ่าตอนนี้ผมก็จับลายนะครับโอเค โอเคกดไปเลยเลยสัตว์ โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เราเราดิ
ยังไม่พอ
ไม่เคยเชื่องเลยใช่ไหม โอเคเชื่องแล้วครับ มา ลองจากลาก่อนไปนึงครับ
มันไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ เรียบร้อยผม
ตามหายาวเลย
มาเลยขี่ลาไปหาแล้วเนี่ย
อยู่ไกลเหรอ โอ้ยเหี้ย
ลากูกระโดดโคตรเตี้ยเลยสัส ดู ลากูกระโดด ลาหมด
ขอตกแม่งเลย
ฮะอยู่ไหน
มูรังสีเก้า
เดี๋ยวกูกำลังไปหา ข้าม้ากูมึงเจ็บแน่สัส
หาดี หนี มาสู้ ใช้เกมไป
เฮ้ยกูแลกเขาวะ
ชัดเจนอันนั้นไม่กล้ารถแข่งว่า
กล้ากูกล้ากระบวย ช่วยอ้อน อยู่ไหน โถบางละจันมาหาเลย
ไหนวะ
ฝากของให้กูได้นะ
นั่นไงไอ้สัสเดี๋ยวนี้
ไหนโอเค มาหนูเร็วขี่มาเอ้ยอามก็ตีหมากู
ไม่ได้ตี
ตบความเลย
เฮ้ยมันทำไมมียุ่งหลังเลยอะ
อะไรข้างหลัง
หีบอะ
เออไงก็ใส่หีบไป
ใช้ได้เหรอ
เออฝากของไว้เอาฝากของมาละ
ฝากไง
ก็อ่ะมึงมึงมึงขึ้นไปบนม้าก่อน และมึงก็กดเออตรงนี้แล้วเห็นหีบไหม กดไปตรงหีบ
อ้าว
เนี่ยมึงก็ฝากของได้ เอ้ยมึงอ่านมาเลยเหรอ
เออของมึงไง
เฮ้ย ฮะ
ของมึงไง
เอาเหรอ เฮ้ยเอามา มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับลาให้อีกตัวหนึ่ง เอาเปล่า
อ๋อแล้วมึงเอาละเอาเรามาจากไหน
เอา เฮ้ยมึงเอามามาโยนเอาลงมา ลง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 
แล้วเนาะ
แล้วอ่านอ่ะอ่านอ่าน
ลาอยู่
อ๋อ
อ่ามามาจากไหน
อ่านกูมาจากอีกอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่นี่อ่าน นี่ ทิ้งมาดิทิ้งมา
เมื่อกี้มึงเนี่ยเมื่อกี้ม้า
ไม่มี
มี
ไหนสัตว์
น่ะ
ไหน เอ้ากูใส่ไปแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ ไอสัตว์ลงนี้ อันนั้นอันนั้นอันนี้ก็เป็นคนใส่ บืนบ้าอ่ะ
ไม่มีอะ
เออ กูนี่ไปละ วนทรัพยากรก่อน
กูไม่กูไม่ตามแล้ว อ่ะมันไปไหนแล้วมึงก่อน
เก็บเกี่ยวทรัพยากร
เดี๋ยวไม่หาเองแล้วได้วะ
นี่อาร์มไปตัดไม้ดิ
เดี๋ยว
ตัดไม้เยอะๆครับเลย
มันค้าเป็นไงอะ
อ่ะ
ไอ้ที่เชี่ย
ที่ขี้ต้องหาเองครับไม่ได้
บู
นอกจากจะลงมอดอะ
โคตรชอบ
อะไรนะ
โคตรชอบ
โอ้โคตรเก่งเฮียเอาคนนี้ชม
เจอม้าดวงอะตาม เจอม้าเลยไม่ใช่
โอเค เอ้ยเอ้ยอ้าวเฮ้ยลากูหายโอ้ยนี่
หมาแม่ แข่งแข่งแข่งหมากูได้
มันเปล่า
ใครรู้ว่า ใครจะเชื่อไงอู้ดูใจ ใจเยอะ
เฮ้ย ไม่มีอ่านไม่ใช่
อืม
ไม่
ได้แล้ว
ไม่ไม่มีอ่านนี่ขี่ไม่ได้อะ ต้องมีอ่านด้วย
อืม ไม่เปลี่ยนภาษา อ๋อ
มืดแล้วอุ้ยอามหาคนแก้ เดี๋ยวไอ้สัตว์
ทำไมไม่หาที่ไม่ได้ว่ะ
เออกูบอกแล้วไง
ไป
อุ้ยหาคนแก้ เดี๋ยวอุ้ยเยี่ยมอ่ะ
นี่ไงกูเจอแล้วเจอ
กูไปแล้วเว้ยกูเจอก้อนเลยไปแล้วโอเค ตอนนี้กูมีคนแก้สอน เรียบร้อยอันที่สามกูขาป้วนเลย ไม่สนใจละ
มันก็นอนไม่ได้
เออ กูรอมึงตรงนี้เร็วๆโอยสัตว์กูบอยค้าแกะค้าหมูไอ้ห่า
หาไปเร็ว
มึงมีที่ตัว
เดียว
เนี่ยตัวนี้มี นี่มี
เห็นเลย
เดี๋ยวกูฆ่าให้
อืมจะลง
ตีหมาตายเออฆ่าฆ่ามันโอเค ไป มีกี่อันแล้ว
นะ
สองอันเดียวอันเดียว ยามปิด monster ใช่ปะ
อืม
ปิด monster ใช่ปะ
อืม ไม่ทราบว่ะเฮ้ยมันมันมองไม่ชัดว่ะ
ก็ โอ้ยมืดครับ
ปรับแสงมาโทรศัพท์กูดีกว่าชัดเลยอะ
เออกูปรับมั้ง โอเคครับปรับแสงร้อนแล้ว
นั่งไม่อยู่เฮียนั่งไม่ไอ้สัส
ไม่นั่ง ไม่นั่งไม่นั่งวันนี้ creeper เหี้ยโอ้ยสองตัว เริ่มจะเริ่มเต็มบอลแล้วบัดนะ <laughs> ไปแล้ว
ไอ้สัส
ตัวตรงวะ เริ่มจะเริ่มเต็มบอล
ปัดไม่โดนเลยไอ้สัส
เนี่ยไอ้ยามไอ้ยามอามมีตัวหนึ่ง
โอ้ ตายแล้ว
อามใกล้ตัวหนึ่ง
ตายแล้ว
ค่ะ
เออ
อ่ะอ่ะ what the เก็บของให้ไหม
ต้องเลือก
<laughs> เร็ว เร็วสิ
รีบ
เออกูรีบสัตว์
เจอแล้ว
เร็วเร็วเร็วกูตีม้ารอเลยเนี่ย
ไหนฟังหนึ่งดีกว่า
ตีวัวรอ
ต้องข้ามน้ำอีก
อืม
เราจะขันได้แค่นี้พอไม่เชื่อเลยละ
ไอ้สัตว์เร็วๆเลยแค่สองนาทีเอง
อะไรอีกสองนาที
คลิป
เดี๋ยว
เร็วๆมาเก็บ เร็ว
ยังไง
เร็วเร็ว รู้รู้ไอ้สัสขี้หมาลอยเนี่ย
ตบตบไปไหน
อุ้ยเฮีย skeleton skeleton ไอ้ skeleton นี่ตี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 สัตว์หมากูเสียเลือดกูเสียเลือดช่างหัวมึง สัตว์อุ้ยเฮียแม่งยิงไปปืนคนเลยหมากูเดี๋ยวหมากูตาย เดี๋ยวหมากูตายโอเค
ไปที่ไหนตัว
ไปดิ
ก็ไปดิ
ไอ้สัตว์ให้มึงไป เดี๋ยวเพื่อนผมนะครับแม่งมันเป็นควายก็ควายครับผม หมากูเป็นอะไรชอบดีดวะเลยโอ้ย เดี๋ยวก็ โอ้โห skeleton skeleton โอ้ยเหี้ยติดไอ้สัตว์ตายแล้วหมากู เรียบร้อยหมากูเกือบตายแล้ว สองหัวใจ ฉันจะไม่เก็ตตาย
เดี๋ยวแล้วตอนนี้ น้อยกู
เอ้ากูหนีแล้วหมากูจะตายแล้ว โอ้ยเข้ามาลูก โอเคเพิ่มเลือดหิวหิวหิว หิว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 ไอ้สัตว์บอก หิวเลือดเลยลูกพ่อโอเคเลือดมาเลือดปาก
เล่ไปนอนมัน
เฮ้ยมาดิมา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  มีมีนี่ มีตัวครับเนี่ยอ้าม ครับเรียบร้อยแล้ววางแล้ว นอนเลยสัตว์ เนี่ย เอาเฮียเอาบัก บัก
โอ้ยหัวใจเหลือดวงเดียวเรียบร้อยตายแล้ว
อ้าวสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผัดต่อต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย